อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะพี่น้อง อรุณสวัสดิ์ยามเช้า หิมะไม่ตกแล้วนะคะ หลังจากที่กระหน่ำเมื่อวานเนาะ กระหน่ำเมื่อวานนี้ หยุดตก ตอนนี้บวกพี่น้องบวก5บวก6บวก7ละลายแล้วน้ำแข็งละลายแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มเดินยากแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดมันลบอีกนี่ก็แย่เลยพี่น้องเลย ถล่มทลายเมื่อวานเนี้ย <coughs> ดีที่เขาขูดเนาะเมื่อคืนนี้ขูดถนนทั้งคืนก็ ขับสบายหน่อย รู้ว่าตัวเองรถไม่ดียังจะไปฝั่งโน้นอีกเนาะให้ รถตู้ส่งอาหาร ตรงนี้ก็ไม่ได้ขูดพี่น้อง ขูดแต่ฝั่งโน้นฝั่งนี้ไม่ขูด ขูดเหมือนไม่เต็มใจเนี่ยเหมือนไม่ได้ขูดนะเนี่ยโอ้ย อะไรของเขาเนี่ย สงสัยคนขูดถนนยังไม่ตื่นพี่น้อง สงสัยยังไม่ตื่นขูดถนน <coughs> วันนี้ออกเร็ว5 นาทีพี่น้องเพราะเราไม่รู้ว่า จะยังไงเนาะก็โชคดีไปที่เขาขูดถนนให้เรา เราก็จะได้มีเวลา สบายสบาย เมื่อวานนี้โอ้ยขับรถขึ้นบ้านแทบไม่ได้พี่น้องกลัวลื่นมาก ตัดสินใจเนาะตัดสินใจ ขับขึ้นไป ก็ลำบากนิดนึงลื่น ไถล ตอนแรกจะให้คุณสามีลงมาขับ บอกเออลองเสี่ยงดูก็เกือบขึ้นไม่ได้พี่น้องน้ำแข็งมัน เยอะ ขูดก็ขูดตั้งแต่2 โมงเนาะหิมะตกทั้งวันเลย3 โมงครึ่ง ไปขูด2 โมงมันเคยเหลือบ่หิมะเนาะ โอ้ยพี่น้องเลย ชีวิตต้องสู้นะคะในต่างแดน <coughs> คนเดินก็ไม่ใช่ง่าย คนขับก็ไม่ใช่ง่าย ตอนนี้ก็บวกแล้วก็ดีขึ้นมาหน่อย ตอนนี้บวก 3.5 พี่น้องน้ำแข็งละลาย จะต้องระวังลื่นนิดนึง คุณยายนี่ก็เดินทุกวัน ดูหุ่นเขานี่เดินทุกวัน ขูดถนนดี แต่ช่วงนี้ถ้าขูดถนนแล้วบวกแบบนี้นะ โคลนมันจะเยอะ รถมันจะดำ รถขาวด้วย มันก็จะดำเนาะ ข้างทางรถ อรุณสวัสดิ์นะคะ อรุณสวัสดิ์3 ล้านดวงใจนะคะแต่หิมะไม่ตกแล้วค่ะพี่น้อง ขูดถนนดีด้วย เมื่อวานนี้กระหน่ำทั้งวันเลยหิมะ พอกลางคืนก็ไม่ตกแล้วก็มาบวก น้ำแข็งก็เลยละลายพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะช่วงเฉอะแฉะนิดนึง ก็หวังว่าไม่ลบเนาะ ถ้าลบนี่จะลำบากเลยนะ ถ้าลบนี่ก็จะ ลำบากเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันละลายเนาะ พอมันละลายแล้วมันลบแล้วมันจะเดินลำบาก ขับรถลำบากพี่น้อง <coughs> เมื่อวานนี้ก็ขับรถกว่าจะขึ้นบ้านได้ โอ้ย ใจสั่นไปหมดเลย กลัวมันขึ้นไม่ได้เพราะมันลื่นเนาะ ขึ้นเนินสูงอะ่ะ หัวตูดชี้ข้างล่างขึ้นเนินนี่ ใจนี่สั่นหมดเลยเมื่อวานเนี่ย โอ้ยเนาะก็ถือว่าเก่งเนาะกล้า เพราะไม่ใช่หลายคนที่สามารถ ใจกล้าได้เนาะขับรถขึ้นเนินสูงๆอ่ะ หิมะก็เยอะเมื่อวานเนี่ย ขูดก็ขูดเร็วไปนิดนึง ก็หวังว่าคงจะไม่ตกอีกแล้วมั้ง ก็ไม่แน่นอนเนาะโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เชื่อวัน ถ้าขูดถนนดีอย่างนี้รถเมล์ก็วิ่งได้สบาย ครึกครักครึกครักครึกครัก ละลายยังไม่หมดถนน เอ้ย น้ำแข็ง <coughs> โอ้ย มันตกเยอะอย่างนี้ที่ไหนก็ไม่มีที่ทิ้งหิมะหรอก นอกจากจะปล่อยให้มันละลายเองขูดเอาไว้กองข้างทางแบบนี้นะ สูงๆแบบเนี้ย ให้มันละลายของมันเอง ลื่นนะเนี่ย ตรงที่มันละลายไม่หมดเนาะ ไหน จะขับตรงไหนดีเนี่ย ไปเร็วไม่ได้ ลื่นตรงนี้ ถึงจะละลายแต่มันยังลื่นอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปจอดใน ที่ซื้อกับข้าวสัก5 นาทีเพราะเรามาเร็ววันนี้ออกเร็ว ตรงนี้ขูดไม่ดีไง พอมันละลายมันก็จะเป็นลื่นๆ รถแทรกเตอร์ทำงานหนักช่วงนี้ จะพามาดูหิมะที่เขากองไว้ มันเยอะเกิน เขาก็ยังขูดไม่หมดแล้วเราจะเข้ามาทำไมเนี่ย แทรกเตอร์2 คันพี่น้อง มันเยอะก็ทำงานหนักเนาะ รถขูดหิมะ3 คันพี่น้องไม่ใช่2 คันเนาะ เราก็จะพาเข้ามาทำไม รถแทรกเตอร์เขาทำงาน รู้ว่ามันยากจะเข้ามาทำไม โอ้ยเล่นไม่ขูดเลยตรงนี้ ตายคักๆ ป้ายรถเมล์ <coughs> ไป จอดไม่ได้ละ ไปเล่นกันอยู่ข้างหน้านั่นแหละ เขาขูดหิมะจอดไม่ได้ โอ้ my god ลำบากเหลือเกิน โอ้ เราก็ไม่อยากจะขับเร็ว ถนอมรถสักนิดหนึ่ง <coughs> ต้องถนอมรถเรานิดนึง ตรงนี้บวกแค่2เนาะบ้านเราบวกเยอะ บ้านเราบวก5บวก7ตรงนี้บวกแค่2นะคะพี่น้อง แต่บวก2ก็น้ำแข็งละลาย <coughs> บวก2ก็น้ำแข็งละลายเนาะ เราจะขับเส้นไหนกันแน่ <coughs> ขับเส้นในเดี๋ยวก็จะเบียดกันไปนิดหนึ่งเนาะ แข็งมันเป็น มันขูดไม่ดีไง เนี่ย มันขูดไม่ดีมันก็ขับเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ ขับชิดในแล้วกันเพราะว่า <coughs> รถไม่มีสวนขับชิดในเอาไม่งั้นครึกคระครึกคระ3 วัน 4 วัน พี่ยูถึงจะดันคลิปช็อตสักทีหนึ่งโอ้ยพี่น้องเอ้ย ทำยังไงเนาะกับชีวิต3 วัน 4 วันเนาะถึงจะดันสักทีคลิป เฮ้ยเนาะถนน ถนนจ้ามันขับยากมันคลื่นคลื่นคลื่น วันนี้ไม่ดันเลยเหรอพี่ยูเงียบกริบเลยไลฟ์เงียบกริบเลยวันนี้ อนาถใจแท้และตะลึง งามเป็นหนึ่ง มาเจอตรงนี้อีกโอ้ยเหนื่อยใจกับถนน ครึกคระครึกคระ นั่นแหละอยากขับเร็วก็ขับขึ้น ตรงนี้มันเขาไม่ขูดนะ ไม่ขูดไม่ขูดมันก็ขับยาก <coughs> พอมันละลายแล้วมันก็เริ่มเป็นก้อนแข็งๆ เดินก็ลำบาก วันนี้มาเร็ว เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่รู้ว่าถนน โอ๊ย โทรศัพท์ฉันจะร่วง มันไม่ขูดถนนเป็นอย่างนี้แหละ ขับยาก ขับไม่ได้ง่ายเลย ทุลักทุเลเหลือเกิน ทุลักทุเลเหลือเกิน ทุลักทุเล ทุลักทุเลเหลือเกิน ทุลักทุเล ทุลักทุเล มองไม่เห็นข้างหลังเลย โอ้ ลงไลฟ์ก่อนนะคะ